ไปดูความมั่งคั่งนะคะที่ล่าสุดเองก็มีการรวบรวมข้อมูลของสินทรัพย์ของนายกอนุทินนะคะหลายคนรู้จักคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะนักธุรกิจแล้วก็นักการเมืองนะคะเพราะว่าเป็นผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะอย่างทางด้านของซิโนไทยซึ่งเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมูลค่าหลักหมื่นล้านบาทนะคะส่วนโปรเจกต์หลักๆเนี่ยก็ทำงานให้กับโครงการของภาครัฐนะคะรวมถึงครอบครัวของทางด้านคุณอนุทินเองก็เป็นเจ้าของกิจการบริษัทก่อสร้างผู้มั่งคั่งอีกหนึ่งบทบาทนะคะที่หลายคนเนี่ยพูดถึงก็คือผู้ที่เป็นผู้ริเริ่มนโยบายเรื่องของกัญชานะคะซึ่งทางด้านของสื่อต่างประเทศนะคะเขาใช้คำว่าเป็น Cannabis King นะคะหรือว่าราชากัญชาเลยทีเดียวค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นหัวที่พาดโดย The Financial Times ค่ะรายงานบทวิเคราะห์นะคะที่ใช้ชื่อว่า Thailand's Cannabis King Elected Prime Minister หรือว่าราชากัญชาของไทยได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยผู้ผลักดันนโยบายกัญชาเนี่ยถูกกฎหมายแล้วก็เขาเนี่ยนะคะชนะการโหวตในสภาได้รับการเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ซึ่งการลงมติในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาให้ทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่เป็นอดีตไปแล้วเนี่ยนะคะพ้นจากตำแหน่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากศาลวินิจฉัยว่าเธอมีความผิดฐานละเมิดจริยธรรมคำตัดสินนี้ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งล่าสุดสำหรับประเทศไทยซึ่งได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งทางการเมืองและเศรษฐกิจในช่วงที่แพทองธารดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งกินเวลาเพียงแค่ 10 เดือนเท่านั้นค่ะทีนี้โจทย์หินนะคะของรัฐบาลอนุทินหรือว่าครม.อนุทิน1เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามาในช่วงที่จะต้องเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยอย่างเร่งด่วนเพราะว่ากำลังเผชิญความท้าทายหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวที่ซบเซารวมถึงมีปัญหาภาษีศุลกากร 19% นะคะที่จะถูกเรียกเก็บจากทางสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยกินสัดส่วนราว 18% ของการส่งออกทั้งหมดนะคะนอกจากนี้ยังเร่งการเติบโตของ GDP ที่จำเป็นจะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อชะลอการกระทบนะคะจากเศรษฐกิจที่ปรับตัวลดลงและตอนนี้ GDP ของเราก็รั้งท้ายอาเซียนด้วยค่ะโดยทางด้านของ Financial Times ระบุนะคะว่าทางด้านของนายกอนุทินเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากเป็นอันดับ 3 ได้บรรลุข้อตกลงกับพรรคประชาชนเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดทำให้เขามีคะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎรมากพอที่จะชนะการเลือกตั้งภายใต้ข้อตกลงนี้อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านนายกอนุทินให้คำมั่นไว้ว่าจะยุบสภาภายใน 4 เดือนและจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปซึ่งทางด้านของคุณธิตินันพงศ์สุทธิรักษ์นักรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Financial Times นะคะบอกว่าความวุ่นวายยังคงดำเนินต่อไปประเทศไทยกำลังตกอยู่ในรูปแบบการเลือกตั้งอันซ้ำซากที่นำไปสู่วิกฤตนะคะส่วนทางด้านของพรรคประชาชนซึ่งเดิมก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดในการเลือกตั้งปี 2566 แต่ว่าถูกขัดขวางจากอำนาจและหัวหน้าพรรคก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 10 ปีนั่นเองค่ะ
เรามาดูโปรไฟล์ย่อๆของนายกรัฐมนตรีคนที่32กันบ้างนะครับคุณอนุทินตอนนี้อายุ59ปีแล้วนะครับมีชื่อเล่นที่คนรู้จักกันในนามของเสี่ยหนูแล้วครับเป็นในทิศทางของการเมืองแล้วเป็นคนที่มีแนวความอนุรักษ์นิยมและจงรักภักดีกับสถาบันกษัตริย์อย่างเหนียวแน่นก่อนหน้านี้ครับก็เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมาก่อนนะครับในรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้นะครับในรัฐบาลผสมและตัวเขากับพรรคเองก็คือภูมิใจไทยเคยสนับสนุนรัฐบาลชุดก่อนหน้าก็คือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งก็เป็นหัวหน้าของคณะรัฐประหารในช่วงแรกของการดำรงตำแหน่งด้วยโดยคุณอนุทินนี้นะครับเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในช่วงที่มีการแพร่ระบาดใหญ่เลยของโรคโควิด -19 และก็รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับเป็นผู้ปลดล็อกหรือว่า legalize นโยบายกัญชาถูกกฎหมายด้วยทีนี้ไปดูเรื่องของตัวความมั่งคั่งกันบ้างนะครับที่เรียกว่าเสี่ยหนูเนี่ยเพราะว่ามี backup นะครับก็เป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วนะครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็เผยแพร่นะครับแสดงรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลายรายชื่อน่าสนใจครับสำหรับตัวนายกคนที่32นี้เองนะครับโดยที่ตอนที่เป็นนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งมีข้อมูลในช่วงที่มีการพ้นจากตำแหน่งสส20 มีนาคมของปี 6 ก็คือก่อนการเลือกตั้งครั้งหลังสุดนี้มีการแจ้งทรัพย์สินดังต่อไปนี้ครับก็คือมีมูลค่านะครับ 4,372 ล้านกว่าประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างเรามาดูเลยนะครับเอาเบื้องต้นเลยนะครับ 1,184 ล้านนะครับเป็นเงินฝากเงินลงทุน721 ล้านบาทเงินให้กู้ยืม 159.9 ล้านบาทที่ดิน 13 แปลง 34.6 ล้านบาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านพักอาศัยตึกแถว 4 ชั้นอันนี้ 60.6 ล้านบาทยานพาหนะอันนี้เยอะเลยนะครับ749 ล้านบาทสิทธิและสัมปทาน 1,251 ล้านบาททรัพย์สินอื่นๆราคาตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไปมี200 กับ 10 ล้านบาทหนี้สินทั้งหมด 14.592 ล้านบาทเป็นเงินเบิกเกินบัญชีนะครับ overdraft 215,000 บาทแล้วก็มีหนี้สินเป็นหลักฐานเป็นหนังสือเนี่ย 14.37 ล้านบาทด้วยกันทีนี้มาเจาะนโยบายเศรษฐกิจเด่นนะครับของพรรคของท่านกันบ้างคือพรรคภูมิใจไทยนี่แหละครับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของพรรคภูมิใจไทยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับสโลแกนก็คือพูดแล้วทำนะครับ3นโยบายเศรษฐกิจเด่นนะครับของพรรคภูมิใจไทยนะครับเน้นแก้หนี้สินมาเป็นอันดับแรกเลยเริ่มต้นจากการพักหนี้ปล่อยเงินกู้ฉุกเฉิน 50,000 บาทแบบไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันสำหรับผู้บรรลุนิติภาวะ 20 ปีขึ้นไปถัดมาครับผลักดันนโยบายพลังงานสะอาดเพื่อลดค่าไฟแพงจะมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์หลังคาบ้านฟรีหลังคาเรือนละ450 บาทให้สิทธิ์ในการซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า 6,000 บาทผ่อนจ่าย100 บาทต่อเดือน 60 งวดด้วยกันถัดมาครับยกระดับเศรษฐกิจมหภาค 5 sector ไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นการท่องเที่ยว กัญชาเสรี ปั้นไทยเป็นหับสมุนไพร สร้างซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมการันตีรายได้เกษตรกรควบคู่ไปกับการพัฒนาโลจิสติกส์แลนด์บริดจ์อ่าวไทยอันดามัน สู่การเป็นศูนย์กลางคมนาคมอาเซียน ศูนย์กลางเศรษฐกิจและการลงทุนด้วยนะครับทีนี้มาดูสิ่งที่จับตามองกันมากนะครับก็คือทางด้านของโควต้ารัฐมนตรีคนนอกที่บอกจะคนที่มีความรู้ความสามารถและเหมาะสมกับตำแหน่งนี้เข้ามานะครับเมื่อวานก็มีการเปิดตัวกันไปแล้วนะครับก็มีการกินเค้กส้มกันด้วยนะครับมีใครกันบ้างนะครับเรามาดูกันบ้างเลยนะครับโดยที่
ค่ะ
6 กันยายนจริงๆเป็นวันเสาร์แล้วนะครับเป็นวันก่อนนะครับที่นายกรัฐมนตรีจะรับการโปรดเกล้าเนี่ยให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นี้นะครับคุณอนุทินเองนะก็ได้มีการเปิดตัวว่าที่รัฐมนตรีที่ร้านกาแฟที่พรรคภูมิใจไทยโควต้าคนนอกอย่างเป็นทางการนะครับที่พรรคภูมิใจไทยเสนอมาเนี่ยมี3คนดังต่อไปนี้เอาคนเสื้อน้ำเงินที่อยู่ใกล้เราที่สุดก่อนนะครับอันนี้ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมธนารักษ์ดร.เอกนิตินี้เนี่ยคุณหน้าคุณตากันดีนะครับเคยทำหน้าที่โฆษกกระทรวงการคลังรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจากนั้นเข้าไปสู่นะครับตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงนะครับของกระทรวงได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจก็คือสคร.จากนั้นดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากรครับหลายปีเลยนะฮะตามด้วยอธิบดีกรมสรรพสามิตจากนั้นถัดมาเลยนะครับคนที่สวมเสื้อสีขาวนะครับก็คือท่านอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็คือท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่นั่งติดกับนายกอนุทินนะครับที่ใส่เสื้อขาวดำนะครับเป็นลายใบไม้อะไรสักอย่างหน้าตาคุ้นๆเนี่ยนะฮะก็คือคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลนะครับคุ้นเคยกันดีท่านก็เป็นอดีต CEO ปตท.นะครับเป็นลูกหม้อในการทำงานองค์กรปตท.มายาวนานมากกว่า 35 ปีโดยตอนนี้เองนะครับคุณอรรถพลนะครับก็ดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระของธนาคารกสิกรไทยโดยเชิญทั้ง3ท่านนี้เนี่ยมาร่วมพูดคุยกันและทั้ง3ท่านนี้ก็ยืนยันว่าจะเข้ามาร่วมในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ด้วยโดยคุณอนุทินได้มีการแนะนำว่าที่รัฐมนตรี3ท่านนี้นะครับต่อสื่อมวลชนบอกก็เลือกมาจากความสามารถประสบการณ์การทำงานนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีเวลาน้อยต้องแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนโดยบอกว่าดร.เอกนิตินี้จะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็คือแทนคุณมาริศนั่นแหละครับส่วนคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็แทนที่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจากกลุ่มไทยสร้างชาติส่วนอีกท่านหนึ่งครับก็คือคุณสันติพร้อมพัฒน์เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคาดว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยอันนี้ภาพนี้เห็นแต่ด้านหลังของท่านเนี่ยนะฮะคุณอนุทินบอกว่าได้เลือกบุคคลจากความสามารถประสบการณ์ความทุ่มเทเสียสละทั้งหมดตอบรับแล้วก็ไม่ต้องคาดการณ์กันอีกก็จะเตรียมงานประสานงานเอาไว้ก่อนเพื่อทำงานได้ทันทีหลังจากที่มีการถวายสัตย์ด้วยนอกจากนี้คุณอนุทินได้พูดถึงนโยบายเร่งด่วนครับโดยเฉพาะการฟื้นโครงการคนละครึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งก็มอบหมายให้กับว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็คือดร.เอกนิตินี้เนี่ยไปพิจารณาก่อนและยืนยันบอกจะสานต่อแอปพลิเคชันเดิมที่ประชาชนนั้นใช้งานกันอยู่แล้วไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนสำหรับว่าที่รัฐมนตรีคนนอกที่มาร่วมทีมคุณอนุทินบอกว่าใช้เวลาในการทาบทามก็หลายวันเหมือนกันโดยเฉพาะคุณเอกนิตินะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านก็อายุ 54 ปีมีความหมายอายุราชการนะครับตอนนี้ท่านเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์ก็มีความหมายว่าท่านยังมีอายุราชการอีก 6 ปีด้วยกันนะครับแต่ว่า ได้มีการตัดสินใจเข้าร่วมงานด้วยความเสียสละเพื่อประเทศชาติสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของครม.ชุดนี้ที่จะเป็นครม.มืออาชีพที่ทำงานได้ทันทียึดสโลแกนทำวันนี้เสร็จเมื่อวานอันนี้ท่านพูดมาหลายครั้งนะครับอีกทั้งเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 7 คุณอนุทินได้มีการเปิดตัวเพิ่มเติมนะครับก็คืออดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยคือคุณวรภัคธัญญาวงศ์โดยบอกกับสื่อมวลชนบอกว่าคุณวรภัคนี้จะเข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังโดยคุณวรภัคเองเคยดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาของคุณพิชัยชุนวชิระก็คืออดีตรัฐมนตรีคลังนะครับในรัฐบาลชุดก่อนหน้าก็คือรัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรนั่นเองครับก็ได้เห็นหน้ามาแล้วสัก 4-5 คนนะฮะ
ใช่ค่ะจริงๆก่อนหน้านี้ก็เป็นกระแสนะคะว่าทางด้านของผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิก็ได้รับการทาบทามด้วยเหมือนกันแต่ว่าท่านก็ปฏิเสธไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องรอเรื่องของการทูลเกล้าแล้วก็โปรดเกล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนจะได้ชื่อจริงๆนะคะของครม.ของคุณอนุทินชุดที่1นะคะซึ่งก็มีเวลาทำงานตามกรอบเวลาที่ระบุไว้4เดือนนะคะคงต้องตามกันอย่างใกล้ชิด
AI แย่งงานคนไทย เราจะอยู่รอดหรือถูกทิ้ง นักท่องเที่ยวหายรายได้หด ไทยจะถูกเพื่อนบ้านแซง โลกแบ่งขั้วบีบให้เลือกข้าง ไทยจะยืนตรงไหนถึงได้เปรียบ The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก อูเวมอุกปอง ผู้นำด้าน Cloud Infrastructure ใหญ่ที่สุดในโลกจาก AWS ยู่เฉียงโจว สตาร์ทอัพ Black Lake Technology ผู้ปฏิวัติโรงงานจีนกว่า 32,000 แห่ง รวมถึง Tesla และ L'Oreal ดรคาโดโซ หนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลด้าน Medical AI ระดับโลก ผู้ร่วมก่อตั้ง Monai Open Source AI Framework การแพทย์ที่ถูกใช้จริงในโรงพยาบาลทั่วโลก เจฟฟรีย์ แซกนักเศรษฐศาสตร์และที่ปรึกษาพิเศษ UN บนเวทีโลก เขาจะมาชี้ตำแหน่งที่ไทยควรยืนในศึกสหรัฐจีน ไบรอันหยาง partner จาก BIG ที่ทำงานร่วมกับ Bjarke Ingels สถาปนิกระดับโลก ผู้อยู่เบื้องหลังแลนด์มาร์คทั่วเอเชีย เมลินดา กูดผู้นำทีม World Bank ที่สร้าง roadmap การเติบโตให้หลายภูมิภาคนิเคเอเชียครับ ครั้งแรกของสื่อเศรษฐกิจญี่ปุ่น จะมาจับมือกับ The Standard กับ Special Session เปิดมุมมองว่าเราควรร่วมมือกันอย่างไร เพื่อให้ยืนเหนือเกมภูมิรัฐศาสตร์เอเชียครับ ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย รับ Next Frontier Playbook รายอุตสาหกรรม สร้างเครือข่ายผู้นำเพื่อเปลี่ยนอนาคตประเทศ บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ 10 Event
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ